สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม เราก็จะมาดูนะครับมาดูเกี่ยวกับที่โคกทุเรียนนะครับ วันนี้ไม่ได้มา ติดตามผลการปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้นนี้ผมปลูกไปเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับ 12 เมษายนก่อนสงกรานต์นะครับ ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์ก็จันทบุรี 5 นะครับตัวนี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของนี่นะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังก็ รับชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเรื่องนี้นะครับ นี่ครับเป็นไม้ไผ่ที่ผมนำมาตอกไว้เนี่ยนะครับเพื่อนๆนะ ก็คือแต่ก่อนนะครับที่มาที่ไปก็คือแต่ก่อนผมเลี้ยงไก่นะครับผมมีไก่เยอะพอสมควรนะครับ ผมก็ได้มาปลูกทุเรียนนะครับเลี้ยงไก่ด้วยอย่างนี้นะครับ แต่พอเลี้ยงไปนะครับก็คือแต่พอเลี้ยงปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับ ไก่มันก็เริ่มมาเขี่ยนะครับเพื่อนนะตอนเช้าๆเนี่ยบางทีมันก็มีลูกมีเต้ามาเขี่ยนะครับตอนเช้าเนี่ยดูไม่ได้นะครับเพื่อนนะผมก็เลยนะมาดูนะครับมาดูเอ๊ะจะทำวิธีป้องกันไก่ยังไงนะครับ ก็เลยนำไม้ไผ่นะครับมาตอกนะครับเพื่อนๆก็ตัดมาประมาณเมตร 30-40 เซนเนี่ยนะครับตอกลงไปนะครับตอกลงไปประมาณ20 เซนนะครับ ต่อมาก็ไปซื้อลวดนะครับลวดที่มันเป็นม้วนนะครับเป็นม้วนนะครับเป็นตะข่ายนะครับก็มาตัดขึ้นมานะครับตัดประมาณ50 เซนนะครับ ตัดแล้วก็เป็นยาวๆแล้วก็ รอบนะครับล้อมไว้นะครับจะใช้ลวดมัดมัดนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับต่อมาไม้ไผ่มันเริ่มแห้งนะครับไม้ไผ่มันเริ่มแห้งเนี่ยนะครับ พอไม้ไผ่แห้งเนี่ย เสานี่มันก็โยกนะครับเพื่อนนะเสานี่มันก็โยก มาดูพอมาดูที่โคนนะครับที่เสาเนี่ยนะครับที่เนี่ย มันก็เริ่มผุนะครับเริ่มผุพอขุดดูเนี่ยมันจะมีปลวกนะครับเพื่อนปลวกเต็มเลยนะครับ มันจะกินไปเรื่อยๆนะครับมันจะบางทีมันก็กินเสานี้แล้วก็เสาโน้นมันจะกินไม่พร้อมกันนะครับมันจะกินลักษณะว่าคล้ายๆว่าทีละต้นสองต้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็ พอมันกินนะครับเพื่อนพอมันกินเนี่ย พอมันกินตรงนี้มันกินมาเนี่ย ผมก็ใช้ ผมก็ตัดนะครับตัดตรงนี้แล้วก็นำมาปักด้านข้างอีกนะครับก็ตอกลงไปอีกนะครับตอกลงไปอีกเหมือนกันลักษณะเดียวกันนะครับก็ใช้ลวดมัดมัดมัดขึ้นมานะครับเพื่อนนะ ก็พอตอกลงไปตรงนี้มันก็กินอีกนะครับ ผมก็ทำอย่างนี้ครับจนกว่ามันจะหมดไม้ตรงนี้นะครับ ก็เลยมาดู ก็เลยมาคิดนะครับว่า ปลวกเนี่ยมันกินไม้ไผ่แล้วมัน ปลวกมันจะสร้างนะครับ เหมือนว่าตามที่ผม ดูนะครับ ดูในสารคดีอะไรต่างๆนะครับ ปลวกเขาเป็นผู้สร้างนะครับ เป็นผู้ รักษาระบบนิเวศนะอย่างดีเลยครับ เกี่ยวกับการย่อยสลายอะไรต่างๆเนี่ยในดินนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ ในลำไส้ของปลวกหรือว่า ขี้ของปลวกเนี่ยมันจะมีอะไรนะในนั้นนะครับ เพื่อนๆนะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะในวิชาการนะครับ ผมไม่รู้ ผมก็เลยมาคิดนะครับว่า ผมก็เลยพอปลูกทุเรียนผมก็เลยมาตอกไว้นะครับ ตอกไว้เพื่อให้ปลวกมันมากินนะครับเพื่อนนะ ให้ปลวกมันมากินแล้วก็คิดว่านะครับ มันชอนชัยไปตามผิวดินเนี่ย มันจะสร้างมันจะเป็นโพรงอากาศนะครับเพื่อนนะ ผมจะทำให้มันเป็นโพรงอากาศทำให้ดินมันร่วนขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ปลวกที่มันขี้ออกมาเนี่ย มันจะมีอะไรล่ะเรียกว่า ในลำไส้ของปลวกนะครับ มันจะมีอะไรโปรโตซัวหรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ นี่ครับเพื่อนนะมันก็ <laughs> ผมก็ทำแบบนี้ เนี่ยตรงกองดินกองนี้นะครับ กองดินกองนี้ ผมขุดไปเนี่ยที่นำมาปรุงดินตรงเนี้ยปลวกเต็มเลยนะครับเพื่อนปลวกเต็มเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ปลวกล้วนๆนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้ก็คือที่ผมปลูกทุเรียนเนี่ย ปลวกเยอะมากนะครับปลวกมีทุกโคกนะครับ ผมทำเหมือนกันหมดนะครับ เพื่อนๆนะผมทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ก่อนอ่ะป้องกันไก่นะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำแบบนี้นะครับเพื่อน เพื่อนๆก็ดูว่าดูแล้วก็รับชมรับฟังเนี่ย ก็ดูไปก่อนนะครับ ก็อย่ามา ไม่ต้องมาทำตามผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมปลูกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าผมทำแบบนี้นะครับ อาจจะมีบางคำถามนะครับว่า เอ๊ะต่อไปปลวกมันจะไม่กินรากทุเรียนแล้วนะอย่างนี้นะครับ ก็ ผมก็มีความเชื่อนะครับ ว่าผมจะตอบตรงนี้เลยว่า ผมมีความเชื่อว่านะครับว่า ปลวกเนี่ยเขาจะไม่กินไม้สดนะครับ จะไม่กินไม้สดนะครับ พวกรากไม้ต่างๆ จะไม่กินนะครับ ปลวกเนี่ยเขาจะกินไม้ที่ตายแล้วเท่านั้นนะครับก็คือว่า ก็จะยกตัวอย่างนะครับ ต้นไม้ทำไมมันถึงตายมันโตขึ้นมานะครับทำไมมันถึงตายอย่างนี้นะครับ บางทีเราไปขุดดูเนี่ย มันมีปลวกไปกินรากนะครับ แต่ รากไม้ที่ปลวกกินน่ะ ผมคิดว่า มันอาจจะตายนะครับ อาจจะเกิดที่ว่าเป็นเชื้อราอะไรที่เข้าไปแล้วมันผุมันพังเนี่ย มันตายนะครับเส้นนั้นอ่ะ อย่างนี้ครับรากเส้นนั้นแล้วปลวกมันก็ไปกินแล้วครับเพื่อนๆนะ พอปลวกมันกินแล้วรากอื่นมันก็ตายไปเรื่อยๆนะมันก็กินต่อมาต้นไม้มันก็ค่อยๆตายขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ผมคิดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ปลวกเนี่ยมันจะไม่กินไม้สดนะครับเพื่อนๆไม่กินนะครับ อันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ เพราะว่าต้นไม้ที่ปลูกที่สวนเนี่ย ทำไมไม่ตายแล้วครับ ผมคิดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อน วันนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปไม้แห้งพวกนี้ไม้ตรงนี้มันแห้งเดี๋ยวปลวกมันก็จะมากินนะครับ เพื่อนเนี่ยปลวกมันก็มากินมาทำมันบางทีมันก็ทำรังด้วยนะครับ เพื่อนนะทำรังแล้วก็เนี่ย รอบๆเนี่ยคนต้นทุเรียนเนี่ย ผมก็ทำไว้นะครับ เนี่ยอันนี้ไม้มาตอก เนี่ยครับต้นนี้ก็ทำนะครับเพื่อนนะเนี่ยต้นนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่ทำลักษณะเดียวกันเลย อันนี้ก็เป็นจันทบุรี6นะครับต้นนี้นะเนี่ยผมปลูกไปเนี่ย เพิ่งให้น้ำนะครับเพิ่งรดน้ำให้เนี่ยครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยยอดอะไรก็มันก็ขึ้นตามปกติแล้วครับมันมีมาอยู่แล้วมันก็แทงไปนะครับยอดแรกเนี่ยมันก็อยู่กับต้นพันธุ์อยู่แล้วนะมันเริ่ม ที่จะเนี่ยแทงขึ้นมานะครับเพื่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันอีกทีนะครับ ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ ที่ผมทำแบบนี้นะครับเพื่อนนะ วันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ที่ผมทำเนี่ยนะครับ ผมจะสร้างที่ว่าให้ปลวกมากินนะครับเพื่อนนะ มันให้สร้างให้ดินอ่ะ ให้ปลวกมันสร้างเป็นโพรงอากาศอย่างนี้ครับเป็นโพรงลักษณะว่าเป็นโพรงให้มันดินมันเป็นโพรงนะครับเพื่อนๆที่ผมทำเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ที่ผมทำนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ